ก่อนหนึ่งอ๋อตัวนี้ครับ สีมงคลนะพี่งวดนี้สีแดงสีฟ้าสีส้ม หนึ่งแปด งวดนี้ผมปล่อยให้พร้อมกับ lottery นะครับ งวดนี้ผมปล่อยให้พี่นะครับพร้อมกับ lottery นะครับถ้าพี่จำได้นะผมปล่อยให้พี่พร้อมกับ lottery นะครับหนึ่งห้ากับหนึ่งแปดตัวแรกก็คือหนึ่งแปดนะครับสามหางผมไม่ผมผ่านแล้วนะ ไอ้สามเม็ดนี้ผมผ่านแล้วนะครับหนึ่งห้าแปดห้าห้าสองผมผ่านแล้ว อันนี้นะครับจะเป็นเลขหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดเด้อ หนึ่งแปดครับ หนึ่งแปดนะครับพี่ อ่ะต่อมา เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมชอบตัวไหน ต่อไปนะครับ ผมก็จำไม่ได้ หนึ่งแปดแล้วก็มีอันนี้ แปดหก แปดหกครับแปดหกนี่สวยและตรงกับทะเบียนรถด้วย ระวังออกนะแปดเจ็ดซื้อไม่ได้เล่นแปดหกนะ พี่พี่ฟังผมนะถ้าใครเชื่อนะ งวดนี้ขอมีโชคมีลาภร่วมกันอีกอยากเอาชนะหวยสัญจรนะครับ อยากเอาชนะหวยสัญจรแปดเจ็ดซื้อไม่ได้ซื้อแปดหกครับงวดนี้ มีโอกาสออกสูงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับแปดหก แปดหกเด้อแปดหก แปดหกครับเห็นว่า ไผมากไผมากแปดเจ็ดซื้อไม่ได้เล่นแปดหกนะครับ ผมบอกพี่เลยว่างวดนี้จะตามทะเบียนรถผมก็ได้ เพราะว่าผมไป ผมไป ผมไปจุดเลขบวงสรวงก็ตรงกับทะเบียนรถผมซึ่งอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ต่อไปนะ หลักหลักแปดนะครับ อีกตัวสุดท้ายก็จะเป็นแปดเจ็ด แต่แปดเจ็ดเนี่ยมันตรงกับหวยดัง ผมว่าพี่น่าจะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ แปดเจ็ดซื้อไม่ได้เล่นแปดหก แปดหกแปดเก้ากลับหัวนะระวังกลับหัวด้วยนะครับอันนี้แปดเจ็ด ตัวนี้ผม ผมก็ชอบนะเพราะมันตรงกับทะเบียนรถผม แต่ว่ามันอั้นแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเลขเม็ดเดียวที่เขาฟันนะครับอ่ะต่อไปแต่ผมมีที่เด็ด ต่อไปนะพี่จะเป็นหลักหลักห้า หลักห้านี้นะ หลักห้า จะมีเพิ่มมาอีกสองหางนะครับ ก็จะมี ห้าเจ็ด ผมเขียนคู่กันเลยนะ ตอนแรกอ่ะผมว่าจะผมว่าจะตัดออกแต่ผมไม่ไม่อยากตัดผมกลัวมันออกก็คือเลขห้าหก ห้าหก ตอนแรกผมจะให้แค่ห้าเจ็ดตัวเดียวนะครับอย่าลืมนะเลขลุงป้อมนะบิ๊กป้อมนะเลขเลขเลขอะไรนะรักษาการนายกนะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ สีมงคลคือสี สีส้มครับสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับห้าเจ็ดแล้วก็ห้าหกตัวเนี้ยตอนแรกผมว่าจะตัดออกแต่ตัดไม่ได้นะครับ คนอื่นที่ที่ผมให้พี่ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งห้าแปดห้าห้าสองเนี่ย หนึ่งห้าแปดห้าห้าสองเนี่ยถ้าซื้อไม่ได้นะผมบอกพี่แล้วว่า ให้ซื้อให้ซื้อสามหางนี้ ผมผมบอกก่อนนะว่าเป็นเลขผมชอบส่วนตัว ซึ่งไม่มีผมเปิดเผยที่นี่ที่แรก ในกลุ่มก็ไม่รู้ ปล่อยให้ครับส่วนตัว อาจจะจะเขียนให้เลยหมดแล้วมีแค่นี้แหละครับ แล้วเมื่อวานนะไอ้เลขที่ผมชอบเนี่ยไปออกหวยลาวแล้วอ่ะ เป็นสักขีพยานนะ เลขที่ผมชอบเนี่ย กะว่าจะมาปล่อยวันนี้เซอร์ไพรส์ คนที่ว่าผมพูดมากคุณไม่มีดวงหรอกขนาด ดูคุณยังคุณยังหาว่าผมพูดมาก ไปไปอยู่สำนักไหนเขาก็บล็อกคุณแบบนั้นนะ ใช่ค่ะดีแล้วที่มานั่งบอกเลข ใช่ค่ะใช่ค่ะดีแล้วที่มานั่งบอกเลขพวกมึง เออเขามาบอกผมมาบอกเลข <coughs> ผมมาให้โชคนะอ่ะ ไม่ลีลาครับ ถ้าซื้อไม่ได้ซื้อสามหางนี้ ถ้าซื้อไม่ได้ซื้อสามหางนี้หกหนึ่งแปด หกหนึ่งแปดครับ อันนี้ให้ให้ให้ในไลฟ์สดเลยนะใครดูก็ถือว่าโชคดีไปในกลุ่มก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ เอาแคปเลย หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ผมบอกเพราะผมถ้าพี่ดูถ้าใครดูตั้งแต่ตอนแรกผมบอกแล้วว่ารัฐบาลงวดนี้ผมชอบหนึ่ง แต่ทำไมผมไม่จับหนึ่ง เพราะว่า ผมกลัวหนึ่งจะมาหลักร้อยนะถ้าใครชอบเนี่ยหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเนี่ย เนี่ยหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเนี่ยอยากให้เน้นสองตัวนี้แต่หนึ่งเก้าผมกันให้กลัวกลับหัว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่หวยสัญจรงวดนี้อ่ะผมบอกพี่เลยว่าเล่นเบาๆเล่นให้มีสติอย่าเล่นให้ตัวเองเดือดร้อน นะครับเล่นแบบให้มันมีสติ ไม่ใช่ว่าเล่นเล่นให้ตัวเล่นแล้วหมดตังค์แล้วมาโวยวายแล้วมาด่าผม เพราะงวดนี้นะครับผมบอกพี่เลยว่าหวยมันสัญจรผมบอกก่อนนะก่อนผมจะไป ใครไม่มีที่ซื้อจิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วเลขบวกสองผมให้ไปแล้วนะสี่แปดเจ็ด อยากแผงเอาไปแผงเอาดวงใครดวงมันส่วนอันนี้ผมให้ เพิ่มเติม ก็คือจะมีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็งวดก่อนผมจะไปผมบอกก่อนงวดนี้หวยสัญจรไม่มีใครรู้ว่าหวยมันจะออกตัวไหนจะออกแบบไหนจะออกยังไง ไม่มีใครรู้แต่ถ้างวดนี้มันถ้ามันจะเบิ้ลผมอยากให้พี่ติดเบิ้ลแปดแปดกับห้าห้าไว้ ตามในใบที่ผมส่งให้ลงให้พี่เมื่อวานเลยนะครับจะไออีกแล้ว I love you <laughs> นี่นะครับ ให้ระวังห้าห้ากับแปดแปดไว้ แปดแปดนี่เป็นเลขลุงป้อมนะระวังนะครับให้ระวังไว้นะครับเลขลุงป้อม แต่งวดนี้อย่าคาดหวังสามตัวผมบอกเลย อย่าไม่ไม่ต้องมาคาดหวังสามตัวขอให้สองตัวเข้าขอให้เอาชนะหวยสัญจรพองวดนี้หวยสัญจร อาจจะตายก็ได้นะครับอาจจะไม่เข้าก็ได้อาจจะตายอาจจะอาจจะไม่อาจจะมาแบบพลิกแนวแหวกแนว ไม่แน่นะครับอาจจะออกตัวเดิมก็ได้ อาจจะออกเหมือนงวดที่แล้วก็ได้อาจจะมาแปดสามอาจจะมาตัวเดิมหรืออาจจะมาตัวที่เก่าๆเพราะไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบ ผมบอกเลยไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบว่าหวยมันจะออกตัวไหน แล้วงวดนี้หวยสัญจรผมบอกพี่แล้วว่าเล่นแบบเบาๆเล่นให้มีสติอย่าเล่นให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ใช่ว่าอุ้ยไม่เอกให้งวดที่แล้วไม่เอกเข้าสามตัวงวดนี้อัดเลยตัวละห้าพันไม่เอา เล่นเบาๆผม ถ้าเรามีโชคมีลาภร่วมกันเราก็จะถูกไปด้วยกันอีกนะครับพี่คิดแบบนี้แต่ถ้าเราดวงหมด ก็คนอื่นก็จะมีโชคก็คนอื่นก็จะมาแทนแทนเรามันก็จะหมุนไปตามวัฏจักรตอนเนี้ยงวดที่แล้วเราแตกสามตัว งวดหน้ามันก็ต้องมีคนมาแทนเราอยู่แล้ว มันก็จะวนเวียนไปพี่เข้าใจไหม รอบนี้ไม้เอกขึ้นแท่นอันดับหนึ่งแต่พอรอบหน้าอ่ะหมุนแล้ว ไม้เอกอาจจะไม่เข้างวดหน้าไม้เอกอาจจะเข้าสองตัว อาจจะเข้าให้สองตัวแล้วมีสำนักอื่นมาเข้ามันก็จะหมุนเป็นวงวง